ที่มึงมั่นใจมั่นอกมั่นใจว่ามึงรู้ธรรมมากกว่ากูว่ามึงรู้ธรรมอย่างสุดยอดรู้ธรรมหมดตั้งแต่ต้นยันจบมึงสามารถวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านได้ว่าคนนี้ถูกคนนี้ผิดคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ของจริงคนนี้ของปลอมกูเห็นพวกมึงวิพากษ์วิจารณ์กันคนนั้นสอนผิดอย่างนี้ที่ถูกต้องต้องสอนอย่างนี้เอาตำรามาเปิดฟาดกระบาลชาวบ้าน กูถามจริงๆเถอะมึงทำประโยชน์อะไรให้พระศาสนาบ้างมึงทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมประเทศชาติบ้างมึงออกมาตีรันฟันแทงมาลบราฆ่าฟันกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นบ้างหรือเปล่า ในสมัยพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าออกแสดงธรรมต่อสมณชีพราหมณ์ต่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมากมายมหาศาลเดินเข้าไปถึงสำนักของเขาเดินเข้าไปประกาศคำสอนของพระองค์ไม่หวั่นเกรงไม่เกรงกลัวทั้งทั้งที่สำนักมัดเป็นสำนักแห่งการพยากรณ์สำนักแห่งพิธีกรรมสำนักร่างทรงสำนักหมอดูสำนักเดรัจฉานวิชาสำนักปลุกเสกเลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสำนักอาบน้ำมนต์สำนักเอาตัวไปจุ่มในแม่น้ำคงคาแล้วล้างบาปพ้นบาปแก้กรรมพ้นกรรม แต่ละสำนักแต่ละสำนักพระพุทธเจ้าเดินเข้าไปประกาศโต้แย้งกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นด่าทอต่อว่าพระพุทธเจ้าเราว่าไอ้สมณะหัวโล้น ด่าพระพุทธเจ้าเราว่าคนถ่อย สารพัดจะด่าพระพุทธเจ้าเรามากมายมหาศาล ว่าธรรมะที่พระองค์สอนเป็นธรรมะไม่จริงเป็นธรรมะหลอกโลกเพื่อลาภสักการะเยินยอสรรเสริญเพื่อการตั้งศาสนา ไม่มีมารยาทไม่เคารพต่อผู้ที่มาก่อนไม่เคารพต่อผู้ที่อายุมากกว่า สาวกเราโดนพระพุทธเจ้าเราโดนด่ามามากมายมหาศาลแล้วสู้ทนต่อการเห็นผิดในโลกเดินทวนกระแสโลก พวกมึงทำอะไรกันไปนั่งปกป้องคุ้มครองหมอดูร่างทรง ไปป้องปกป้องรักษาคุ้มครองเดรัจฉานวิชาไปปกป้องคุ้มครองความเห็นผิดในโลกไม่ปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา มึงทำประโยชน์อะไรกันบ้างในแต่ละวันแต่ละวันนอกจากเที่ยวละลานชาวบ้านด่าทอต่อว่าชาวบ้านตำหนิติติงชาวบ้านอัดคลิปแขวนด่าชาวบ้าน ให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านไหนตรงไหนมึงทำประโยชน์กับสังคมดีแต่นั่งขัดแข้งขัดขาคนที่เขากำลังเกิดประโยชน์ต่อคนในสังคมดีแต่นั่งขัดแข้งขัดขาคนที่เขากำลังโด่งดังในสังคมทำประโยชน์มากมายมหาศาล ให้เกิดคนตื่นรู้ตื่นธรรมได้ยินได้ฟังหลักธรรมะพระพุทธเจ้ากันเต็มประเทศไปหมดแล้วอะไรที่กูสอนผิดกูไปที่ไหนก็ตามกูสอนให้คนมีกุศลกรรมบถสิบกูไปที่ไหนก็ตามกูสอนให้คนมีศีลสมาธิปัญญากูไปที่ไหนก็ตามกูสอนให้คนเข้าใจหลักคุณธรรมจริยธรรมกูไปที่ไหนก็ตามกูสอนให้คนตั้งใจในการรักษาศีลห้ากูไปที่ไหนก็ตามให้คนพิจารณาตามความเป็นจริงว่ามึงมีความเสื่อมเป็นธรรมดามีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดามีความร้องไห้ผิดหวังไปเป็นธรรมดา กูทำประโยชน์มากมายออกสอนตั้งแต่ประชาชนตั้งแต่เด็กนักเรียนยันผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองกูก็วิ่งไปสอนหมดเมื่อวานกูไปยันศาลรัชดา ตำรวจทหารกูก็ไปสอนกูไปทั่วทุกวงการ วงการของการขายหวยขายเหล้ากูก็ไปเพราะอะไรกูต้องการจะแก้ไขความเห็นความเห็นผิดของเขา กูเข้าไปยันคุกยันตาราง ยันกรมราชทัณฑ์กูเข้าไปยันอะไรอะสถานพินิจ กูไปทุกที่ทุกทางในการทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมแต่มึงออกมาขวางทำผิดตรงไหนก็ชี้โทษไม่ได้ ด่าทอต่อว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเกิดเป็นดราม่ากันมากมายมหาศาลพวกมึงน่ะมันขวางธรรม เรื่องง่ายๆแค่นี้เข้าใจกันไม่ได้ก็ด่ากูกันสาดเสียเทเสีย ด่ากูกันกันเป็นล่ำเป็นสัน กูไปทำอะไรผิดกูไม่ได้ทำอะไรผิดสักครั้ง กูยังไม่ได้พูดอะไรผิดด้วยซ้ำ ผิดก็ตำหนิกันไปตามธรรมเดินมาหากูสิอีพวกนักวิชานักอภิธรรมบางกลุ่มบางพวกนะที่ชอบด่ากูอะทำไมมึงไม่ทักมาหากู กูถามแค่นี้เลย สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเรื่องอะไรผิดพระองค์เดินไปหาเขาถึงสำนักนั่นพระพุทธเจ้านะยังไม่มีอีโก้เลยแต่สันดานพวกมึงน่ะมันมีอีโก้ กูผิดอะไรทำไมมึงไม่โทรมาหากูที่บ้าน บริษัทห้างร้างในประเทศไทยเขาติดต่อมาหากูจนกูออกรายการสารพัดรายการกูไปวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคยมีไม่อะไรไม่ไม่เคยหยุดวันต่อวัน เดี๋ยววันนี้กูก็ไปสิงห์บุรีแต่มึงหาเบอร์โทรศัพท์กูไม่ได้เหรอหน้าโปรไฟล์ TikTok กูมี ไลน์ โอ เอ หน้าโปรไฟล์ TikTok กูก็มี มึงอย่าบอกนะว่าหาไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนใครพระพุทธเจ้าโปรดใครแม้แต่โปรดองคุลิมานพระพุทธเจ้ายังเดินไปหาองคุลิมานเลย แต่สันดานพวกมึงเดินไม่เป็นเหรอไม่มีขาเหรอรองเท้าไม่มีเหรอเดี๋ยวกูจะส่งรองเท้าไปให้ มึงจะมาตั้งตัวเองว่าตัวเองเป็นต้นไม้มึงจะมากล่าวหาว่ากูเป็นนก ว่ากูเนี่ยวัยวุฒิคุณวุฒิต่ำกว่ามึงองคุลิมานวัยวุฒิคุณวุฒิต่ำกว่าต่ำกว่าพระพุทธเจ้าทั้งหมดแต่พระพุทธเจ้าเดินไปโปรดองคุลิมานจนได้องคุลิมานมาเป็นพระอรหันต์ มึงดูพระพุทธเจ้า แต่มึงเป็นใครเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดา แต่มึงกลับยิงพยองจองขนว่าไม่ไปหรอกใต้เขาเดินมาหาเองมึงดูเอาแล้วกันว่ามึงปฏิบัติตามรอยตามแนวตามแถวเดินตามรอยพระศาสดาตัวเองหรือเปล่า กูไม่นั่งรอให้ใครมาหากูที่บ้าน กูเดินออกไปสอนคนทั่วประเทศทุกจังหวัดกูไปหมดกูเดินทางออกไปไม่ต้องรอใครมาหากู กูปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้ากูเดินตามคำพระศาสดาทุกอัน กูเดินไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านมึงทำกันบ้างหรือเปล่า กูเดินไปหาผู้ป่วยติดเตียงกูเดินไปหาผู้ป่วยใกล้ตายกูเดินไปหาคนป่วยระยะสุดท้ายก่อนจะตายไปสอนธรรมะเขาให้รอคอยการตายโดยอาศัยหลักธรรมในการพิจารณาใคร่ครวญธรรมก่อนตาย มึงทำได้อย่างกูหรือเปล่า กูไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กูไปหาคนแก่กูไปสอนคนแก่ใกล้ตายแม่เขา บ้านกำลังจะโดนยึดยังมานะยัดใส่ซองให้กูสามพันเพื่อจ่ายค่ารถ กูรับมาสามพัน กูรับมาเลยเพราะเขาอยากให้แต่เมื่อรับมาแล้วนี่เป็นเงินกู เพราะเขาให้หลังจากนั้นกูติดต่อเขาไปส่งเลขที่บัญชีมากูจะทำบุญร่วมกับเขากูควักเงินสามพันใส่บัญชีแล้วกูโอนเงินคืนเขาสามพันบาทไม่เอาเงินสักบาท คนมันอยากให้กูไปขวางเขาให้ทานไม่ได้แต่กูรับไว้แล้วกูโอนคืนเขาทีหลังถือว่าเนี่ยกูรับแล้วเป็นเงินกูแล้วแล้วสามพันนี้กูให้ กูช่วยค่าบ้านแม้มันจะช่วยไม่ได้กูช่วยค่าแม่เขาก็ได้ ช่วยในการซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออาหารเหลวในการใส่ท่อก็ได้ใส่สายยางก็ได้กูถือว่ากูช่วย มึงทำประโยชน์อะไรแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า เนี่ยเดินไปหา คนเดียวกูก็สอนอย่าคิดว่ากูจะสอนกับคนหมู่มากอย่างเดียว กูจะต้องสอนคนเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันกูถึงจะไปใช่ ก็เพราะว่ามันมันไม่เกิดประโยชน์ไงมึงจะให้กูไปนั่งเฝ้ามึงคนเดียวเหรอ กูก็ต้องเอาคนหมู่มากไว้ก่อนสอนทีเดียวจบเลย แต่เพราะเขาเป็นคนป่วยเขาใกล้ตายกูไปส่งเคราะห์ต่อเขาและกูจะได้อัดวิดีโอมาสอนคนอื่นต่อไปที่ใกล้ตายเหมือนกันจะได้เตรียมตัวรอคอยการตายได้ พวกมึงทำประโยชน์กันแบบนี้ได้บ้างหรือเปล่าพวกมึงทำกันแบบกูได้บ้างหรือเปล่าอย่าพูดว่าทำได้แต่ไม่ลงมือทำนั่นไม่เรียกว่าทำ ช่วยทำหน่อยนะ ทำกันสักนิดนึงก็ได้ ทำอะไรก็ได้ให้เกิดประโยชน์สอนธรรมะแบบกูอะให้ได้ไม่ต้องเรียกรับเงินแม้แต่แดงเดียวทำให้กูดูหน่อย สอนธรรมะไม่ต้องเก็บเงินสอนธรรมะไม่ต้องเรียอะไรเงินสอนธรรมะสอนฟรีไม่ต้องรับเงินบริจาคเข้าตัวเองทำให้กูดูหน่อย